ข้อ 519 อรรถกถาตถสูตรนั้นว่าทุกข์ชื่อว่าเป็นของแท้เพราะอาจว่าไม่ละสภาพ เพราะทุกข์ก็คงเป็นทุกข์นั่นเอง ชื่อว่าเป็นของไม่ผิดเพราะความที่แห่งสภาพที่กล่าวแล้วเป็นธรรมไม่เปล่า เพราะทุกข์จะกลายเป็นธรรมชาติไม่ใช่ทุกข์ไม่ได้ ชื่อว่าไม่เป็นอย่างอื่นเพราะไม่เข้าถึงสภาพอย่างอื่นจึงอยู่ทุกข์ย่อมไม่เข้าถึงสภาพแห่งบทอื่นมีสมุทัยเป็นต้นแม้ในสัจจะทั้งหลายมีสมุทัยเป็นต้นก็มีในนี้เหมือนกันฎีกาตถสูตรนั้นว่าบทว่าสภาวาวิชหัตเถนะความว่าทุกข์ชื่อว่าเป็นของแท้คือมีความเป็นของแท้เป็นสภาพเพราะในกาลในไรก็ไม่ละสภาพคือความเป็นทุกข์ของตนด้วยเหตุนั้นพระอัฏฐาจารย์จึงกล่าวว่าทุกขันเหตุทุกขเมวะบทว่าวุตตสภาวสะได้แก่ สภาพคือทุกข์ตามที่กล่าวแล้วบทว่าอโมคตายะคือเพราะความที่แห่งทุกข์นั้นเป็นสภาพไม่หลอกลวงบทว่าอวิตถังคือเป็นของแท้ด้วยเหตุนั้นพระอัฏฐาจารย์จึงกล่าวว่านาหิทุกขังอทุกขังนามะโหติบทว่าอัญญสภาวานุปัคคมเนนะคือเพราะไม่เข้าถึงความเป็นสภาพมีสมุทัยเป็นต้นบทว่าอนัญญถังคือไม่เป็นสภาพอย่างอื่นด้วยเหตุนั้นพระอัฏฐาจารย์จึงกล่าวคำว่านะหิเป็นต้น